อาหารก่อน
ได้ครับ
ตอนนี้เป็นไงบ้างคะธุรกิจ
ก็ธุรกิจก็ดีขึ้นดีวันดีคืนนะครับ เพราะว่าเราได้แบบว่าดาราแม่เหล็กหลายท่านพี่อ้ำอธิชาติพี่นัทมีเลียแล้วก็วุฒิรังสิตนะครับ ทุกคนก็ช่วยกันโปรโมทในอินสตาแกรมแล้วก็เรียกเพื่อนๆ
อ่าฮะ
แล้วก็
แฟนคลับ
พี่ๆแฟนคลับเนี้ยมาแบบว่ามาชิมมาทานที่ร้านเยอะครับ
อ่าฮะแบบนี้จะมีโอกาสขยายสาขาไหมเออ
จริงๆจริงๆผมเพิ่งได้กลับไปเมืองจีนมาไปดูคอนเซปต์ของเขาเลยอะครับ
อ่าอ่าอ่า เออ
ก็คือได้อะไรหลาย ๆ อย่าง inspiration ว่าแบบโอ้โหที่จีนนี่มันเจ๋งมากอะ
อ่าอ่าอ่า
ไอแบบคอนเซปต์ที่เราเอามาเนี่ย
เราเอามาเออ
เขาดังมา 15 ปีแล้ว ผมก็ว่าคือถ้ามันมีโอกาสแล้วคือร้านนี้มันเกิดเนี้ยครับก็น่าจะมีสาขา
อ่า
2-3 แน่นอน
ก็เรียกว่าอาหารเมนูที่เราเลือกมาแต่ละเมนูนี่ก็ถูกใจลูกค้า
ใช่ครับก็ส่วนใหญ่ก็ได้รับคำ
อืม
ชมนะครับซะส่วนใหญ่ติก็มีบ้างว่าแบบเรื่องบริการอาจจะแบบว่ายังต้องการการปรับปรุงบ้างอะไรเงี้ยครับแต่อาหารเนี่ยรับรองเลยว่าอร่อยจริง
อ่า อืม เออ
ครับ จริง ๆ ก็มีมองๆอยู่แล้วครับ เพราะว่าทางผู้ใหญ่หลายที่เป็นหุ้นส่วนด้วยเนี่ยท่านก็แบบว่าไม่ได้หยุดมองอยู่แค่นี้อยู่แล้วอะครับผมใช่
อืม
แล้วอยากจะไปเปิดแถวโซนไหนอะไรยังไง
คิดว่าก็คงในเมืองเนี่ยแหละครับ แต่ว่าอาจจะเป็นอีกฝั่งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็น่าจะเป็นของเซ็นทรัลอะไรอย่างเงี้ยครับก็ต้องดูอีกทีว่าจะเป็นที่ไหน
ค่ะ ปีนี้ก็คืออะไร
อ๋อยังแน่นอนครับ เอาแบบว่า อันนี้ให้แบบว่าเกิดจริง ๆ ก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่
อืมถามถึงละครบ้างเห็นบอกว่าปีนี้แน่นเอียดมาก
ฮะ จริง ๆ ก็ต้องขอบคุณทางช่อง7เนาะเพราะว่าผมผู้ใหญ่อะไรนะครับ
ค่ะ
แน่นมากเสื้อแน่นจ้ะ <laughs> ก็ที่เพิ่งจบไปก็มีรอยเลือดเสน่ห์ลวงครับ แล้วก็ปิดรัก
เออ อีกไหม
<laughs> ปิดรัก
มาอ่า
ใช่แล้วก็มีโยมบาลเจ้าขา แล้วก็แม่คุณเอ๋ย แล้วก็
เออ อ่า
แค่นี้ก่อน
เออ
ทางช่อง7นะครับผมก็เดี๋ยวจะคงจะมีต่อๆไปเรื่อยๆครับ ก็
เออ
รู้สึกว่า ผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนครับ
อืมอืม
ยินดีมากครับขอบคุณมาก
ก็ว่าปีนี้เราจะเห็นหน้าอาร์ตตลอดทั้งปีไม่มีหายแน่นอน
ๆใช่เพราะหายไปนานอ่ะ
เออ
หายไป 2-3 ปีแล้วบอกว่ามีแต่คนบอกว่าเฮ้ย
หายไปไหน
ไม่ผมไปเจอแฟนคลับบอกเอ้ยหน้าคุ้นๆนะใช่ป่ะเนี่ย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยผมก็บอกว่าใช่ครับใช่ครับอะไรอย่างเงี้ย
ปีนี้ได้ดูทั้งปีจำได้แน่นอน
จำได้แน่นอนก็ส่วนใหญ่ตอนนี้ก็บอกว่าเรียกดาราช่อง7อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ปลื้มนะเพราะเมื่อก่อนเห็นแบบว่าใครอยู่ช่อง7แล้วบอกว่าเอ้ยนี่ดาราช่อง7อะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ
อืมอืม ค่ะ
เราเป็นหนึ่งในนั้นแล้วนะครับนี่
งาน
<laughs> ไม่ค่อยเห่อะนะ
เอองานเยอะความรักล่ะคะ
มาแล้วกูว่าแล้ว
อาร์ตตัดไว้ไม่ได้เว้ย
<laughs> ไม่หนีเลย
เออ
เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังเลยนะ ถ้าใครจะไปเป็นแฟนผมเนี่ยต้องมาช่วยจ่ายค่าผ่อนคอนโดกับบ้านด้วย
อ่า
<laughs> ไม่ใช่ คือตอนนี้หนี้เยอะแล้วคือแบบว่า เนี่ยถึงเร่งทำธุรกิจครับก็เลยบอกว่ายัง
อืม
คือที่ผ่านมาก็ต้องดู
อืมอืม
ไปเรื่อยๆก่อน
แล้วตอนนี้มีดูไหม
เพิ่งเลิกไปครับเลิกแบบว่าเลิกดูนะไม่ใช่เลิกกันไม่ใช่เลิกดูกันไปเพราะว่าคือช่วงนี้มันถ่าย7
ฮะ ใจ เออ
วันนะครับแล้วก็
อ่า
เข้าร้านเข้าอะไรด้วยก็แบบว่าไม่ค่อยมีเวลาอย่างเงี้ยครับ
อ่าฮะอ่าฮะเรามีวางไหมคะว่าเราอยากได้คนแบบไหนที่มาคลิกกับเรา
ใช่ คนเนี้ย <laughs> ตาโตก็จริงๆคือผมว่า คุยรู้เรื่องอ่ะโอเคแล้วคือแบบว่า เข้าใจเราอะครับเราอะเข้าใจเขาอยู่แล้ว
อืมเขาเข้าใจเราหรือเปล่า
ถูกว่าเขาเข้าใจเราหรือเปล่าอย่างเงี้ยอย่างแบบว่าโทรศัพท์ตกน้ำอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วคอนแทคหายหมดอย่างเงี้ยผมผิดป่ะ
เออผิด
ผิดครับ
ใช่
<laughs> ติดต่อไม่ได้2 วันผมผิดป่ะไม่ผิดแล้วกว่าจะได้เบอร์ผิดครับ
ผิดผิด
เนี่ยก็โดน
ก็เราไม่จำเบอร์เขาว่าโทรไปบอกเขา
จำไม่ได้ <laughs> มันจำได้แต่ไลน์อ่ะแล้ว search ไปก็ไม่เจออีกผมก็เลยบอกว่าบางทีมันก็แบบก็ได้สุดวิสัยยังไม่ใช่พี่แจนเนาะ
เออ เออแล้วตอนนี้ก็ยังไม่มีเข้ามา
เพิ่งห่างๆกันไปครับเพราะว่าหลายๆประเด็นอะไรอย่างเงี้ยถามพี่แจนได้ผมทำงานเยอะใช่ไหมพี่แจนทำงานด้วยกัน
ค่ะ
จริง รักน้องด้วยเนี่ย
เออ เราเรียกว่าถ้ามีเข้ามาก็จะดูไปเรื่อยๆก่อน
จริงๆผมว่าเดี๋ยวมันก็มีโอกาสนะครับผมว่าร่วมงานเจอคนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยผมไม่ปิดโอกาสอยู่แล้วเพราะว่า
อืม
คือโอกาสมาเราก็ต้องคว้า
อ่า
แต่คว้าแล้วก็ต้องดูว่าแบบว่ามันไปได้แค่ไหนมากกว่าเนาะ